สวัสดีค่ะ ก็อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ของกองทุนยุติธรรมนะคะ
ครับ
ก็ช่วงนี้เราทำเรื่อง อบรมกฎหมายนะคะ ก็ปัญหาใหญ่ ๆ ที่เราไปเจอที่ปลายทางเป็นยังไงนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง ของการบังคับคดีอะครับที่ว่าโดน ขึ้นศาลมาแล้วฟ้องศาลมาแล้วสุดท้ายไม่ได้ต่อสู้แล้วก็ศาลพิพากษามา แล้วก็ถ้าจะเป็นเรื่องกรณีคดีแพ่งเนี่ยโดนยึดทรัพย์โดนบังคับคดีนะครับแล้วก็จะมาร้องว่า ให้ช่วย แต่ว่าเราก็สุดทางแล้วเพราะมันอยู่ ในขั้นตอนของการบังคับคดีแล้วอะครับ
ก็คือทางที่ดีที่สุดเวลาเจอปัญหาอะไรบางอย่าง อย่างที่เราเจอเรื่องข้อพิพาทถูกต้องไหมเรื่องความ เขาเรียกว่าเรื่องกฎหมายบางอย่างก็คือสามารถจะเข้ามาถามในสำนักงาน
ยุติธรรม
ยุติธรรมของประจำจังหวัดได้
ใช่ครับ
คือแนะนำเลยว่าเวลาตอนคุยเนี่ยให้คุยก่อนที่จะเจอปัญหา
ครับผมหรือว่า ถ้าได้รับหมายศาลหรืออะไรที่เป็นเอกสาร ของทางหน่วยงานมาแล้วเนี่ยครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยครับผมบางทีเขาจะมีหมายเรียกอะไรมาก่อนครับคำฟ้องมาก่อนแต่ว่า ถ้าถึงขั้นที่มีคำสั่งคำพิพากษาศาลมาแล้วเนี่ยเราก็จะสุดทางครับผม
เราช่วยอะไรไม่ค่อยได้ ก็อันนี้เป็นคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เรื่องงานเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างที่บอกว่า สำนักงานยุติธรรมเป็นหน่วยงานของรัฐ ซึ่ง ถ้ามีข้อพิพาทเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ มาตั้งแต่เริ่มต้นเวลาปรึกษาอะไรยังไงเนี่ยจะดีกว่า แล้วก็สำนักงานยุติธรรมอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายนะคะ
ใช่ครับ
ก็มาให้ช่วยเพื่อปรึกษาแนวทางในการ
การคดีครับ
ป้องกันพูดอย่างนี้แล้วกันป้องกันไม่ให้มันเกิดอะไรที่มันร้ายแรงกว่าเดิม เพราะว่า เวลาเกิดข้อพิพาทเวลามันสิ้นสุดคำสั่งศาลน่ะ มันช่วยอะไรไม่ค่อยได้
ครับผม ว่าเขาก็มีคำสั่งมาแล้วนะครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยรู้เยอะ พูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ค่อยรู้เยอะ เพราะว่าถ้าอย่างคนที่มีความรู้ไปเลยเขาโอเค อาจจะปรึกษาทนาย อาจจะปรึกษาตำรวจปรึกษาอะไรที่มันชัดเจน แต่ว่าถ้ากรณีเราไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้น แล้วเราก็คิดว่าเราไม่มีเงินอะไรยังไงให้หน่วยงานยุติธรรมให้คำปรึกษาฟรีนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ